คือเคยไหมเวลาแบบเราเล่นมือถือ หรือว่าเราเล่นโซเชียลเนี่ย เราดู Facebook ปุ๊บ เราก็ต้องเปลี่ยนไปดู IG พอเปลี่ยนไปดู IG ปุ๊บเอ้ยอยากดู Twitter เปลี่ยนไปดู Twitter ก็คือเข้าออกแอปเข้าออกแอปอยู่เสมอๆ ปัญหาในการเข้าเข้าออกออกแอปจะหมดไป แพลตฟอร์มนี้มันจะเหมือนกับพี่มีตัวพี่เองอ่ะอีกประมาณ 5 6 7 คนที่ดูเนื้อหาเนี้ยในหลาย ๆ แพลตฟอร์ม เข้าใจไหมเหมือนแยกร่างอะ login แล้วก็เลือกเลย9ตุ่มนะอยากดูเรื่องไหน ก็รูดดู เท่าที่ผมใช้มาก็ผมรู้สึก happy นะ คือแม่งใช้ง่าย หน้าตาดีดูแบบใช้แล้ว smart keep cool มากเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เจอกับผมแล้วนะครับถั่วงอกจากมองไม้จากลองไม้ Channel ชื่อช่องตัวเองก็ยังพูดไม่ถูก ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ อ่ะ วันนี้ผมไม่ได้มาพูดเรื่องไม้แบตนะ แล้วก็ไม่ได้มาลงคลิปเกี่ยวกับการตีแบตของผมเอง แต่วันนี้ผมไปเจอสิ่งหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นสิ่งดีๆที่นำมาเสนอ คือเคยไหม เวลาแบบเราเล่นมือถือ หรือว่าเราเล่นโซเชียลเนี่ย เราดู Facebook ปุ๊บ เราก็ต้องเปลี่ยนไปดู IG พอเปลี่ยนไปดู IG ปุ๊บเอ้ยอยากดู Twitter เปลี่ยนไปดู Twitter ก็คือเข้าออกแอปเข้าออกแอปอยู่เสมอๆ แต่วันนี้ปัญหาในการเข้าเข้าออกออกแอปจะหมดไป แพลตฟอร์มนี้ที่ผมไปเจอชื่อว่า Real 10 Real 10 ไม่ใช่แอปนะ เหมือนเว็บไซต์อะที่มันไม่ได้เป็นแอปที่เราต้องโหลดเข้าเครื่องอะบทบาทของ Real 10 เนี่ย เขาจะช่วยเราในการแบบรวบรวมข้อมูลในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter พันทิป คือมันก็จะเอาข่าวสารมารวมในที่ที่เดียวในหน้าหน้าเดียวให้เรารูดดู เพราะนั้นเหมือนกับว่าเราดู Real 10 เนี่ย มันจะเหมือนกับพี่มีตัวพี่เองอ่ะอีกประมาณ 5 6 7 คนที่ดูเนื้อหาเนี้ยในหลาย ๆ แพลตฟอร์ม เข้าใจไหมเหมือนแยกร่างอ่ะ แต่จริง ๆ แล้วเราดูจาก Real 10 มันทำให้แบบประหยัดเวลาชีวิตในโซเชียลมีเดียของเราได้เยอะเลยนะ แล้วก็รู้ด้วยว่าเขาพูดอะไรในกระแส คือข้อดีของมันอะนอกจากมันจะรวมเขาเรียกว่าข้อมูลในแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วคือ มันเป็นแพลตฟอร์มที่แบบสมชื่อคำว่า real จริงๆอะคือสมมุติผมดูเที่ยงวันนี้นะ มันก็คือสิ่งที่คนเขาพูดกันในโลกโซเชียลมีเดียเที่ยงนะตอนนั้น คือแม่ง real time ขนาดนั้นอะแบบดูแบบ real time กันจริงๆอะถามว่า Real 10 เนี่ยมันเหมาะกับใคร อันดับแรกเลยผมนึกถึงตัวเองเลย คืออย่างเราเป็น creator มือใหม่อย่างเงี้ยเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ บางทีเราคิดไม่ออกว่าคอนเทนต์เราจะพูดอะไรกระแสเขาไปถึงไหนเงี้ยอะไรเงี้ยเราตามไม่ทัน ยิ่งเราเป็นคนไม่ได้เก่งเรื่องโซเชียลมีเดียพอเราเข้าไป Real Trend เนี่ย เราคลิกเข้าไปเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 10 วินะ กวาดสายตาดู เอาแค่กวาดนะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนดู เราจะเห็นรูปแล้ว อันไหนที่รูปมันซ้ำๆคล้ายๆกันเนี่ยเราก็ติ้งต่างได้แล้วว่า อ๋อ คนกำลังพูดถึง เรื่องเรื่องนี้อยู่นะ รูปรูปนี้อยู่นะ ถ้าเราสนใจเราค่อยคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเนื้อหาอีกที อีกคนกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ทำการตลาดทำ digital marketing เนี่ยผมว่าแม่งโคตรเจ๋งเลย ยิ่งต้องวิ่งตามกระแสบ่อยๆด้วย อย่างเช่นทำแคมเปญโฆษณาอะไรให้มันเกาะกระแสไป ซึ่งผมเคยไปดูในเพจ Real Smart Academy นะ เขาก็เคยสอนไว้ว่าพวก Search Google SEO เงี้ยมันขึ้นอยู่กับคำค้นหาของคนอะไรพวกเนี้ย คือเขาบอกว่าถ้าสมมุติเราสามารถทำคอนเทนต์ของเราที่มันใช้ คำคำนั้นที่อยู่ในกระแส มันก็จะมีโอกาสทำให้user เนี่ยเจอคอนเทนต์เรา เจอคลิปเราหรือว่าเจอโฆษณาของเรา คนปกติก็ใช้ได้นะ อย่างเช่นไม่สมมติว่าเอ้ยไม่ได้ทำ YouTube อะไม่ได้เป็น digital marketing อ่ะก็ถ้าเป็นคนธรรมดาก็เหมือนที่เรารูด Facebook อ่ะคือเราได้อ่านสื่อจากหลาย ๆ ที่ สามารถเปรียบเทียบ ข้อมูล ในหลาย ๆ ที่ในเวลาเดียวกัน ซึ่งมันดีที่สำคัญนะ แพลตฟอร์มเนี้ย ใช้ฟรีเว้ย เขาบอกว่าของฟรีไม่มีในโลก นี่ไง Real Trend นี่ไง ทางผู้พัฒนาเนี่ย คือบริษัท Real Smart เนี่ย เขา ไม่ได้แค่ดึงข้อมูลมานะ ไอตัวที่เป็นตัวดึงข้อมูลที่เป็นหัวใจของ Real Trend เนี่ย มันคือ AI ที่บริษัทเนี้ย ซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยเนี่ย เขาพัฒนาขึ้นมาเอง เป็นไงล่ะ ดีด้วย สะดวกด้วย ฟรีด้วย แถมคนไทยทำด้วย เอาเป็นว่า พูดแล้วก็ยังไม่เห็นภาพ มันก็ต้องพาไปดูของจริง เดี๋ยวเราลองไปดูใช้พร้อมกันเลยนะ ระหว่างพี่กับผมเนี่ยใช้พร้อมกันเลย ว่า Real Trend เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง วิธีการใช้มันยากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมเอง ซึ่งผมกำลังจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูหน้าตาของ Real Trend แล้วก็ไปลองใช้พร้อมๆกันเลย แน่นอนนึกอะไรไม่ออกเราก็เปิดหน้าอากูไว้ก่อน ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมก๊อปลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้ว ปับเข้าให้ นี่ถ้าใครยังไม่มีลิงก์ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เนี่ย ก๊อปไว้ใต้ description ของคลิปนี้เลยปึ๊บกดปากไปเลย ซึ่ง Real Trend เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเข้าได้ทุก เขาเรียกเบราว์เซอร์นะ แต่ผมใช้บ่อยก็คือ Google Chrome อ่ะ พอเข้ามาหน้าแรกของ Real Trend นะครับ เขาจะให้เราเนี่ยล็อกอินด้วย Facebook ซึ่งแน่นอนว่าประเทศไทยเราทุกคนมี Facebook อยู่แล้วแหละ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ กดไปเลย ป๊อกเข้าให้ ซึ่งมันก็จะพาเรามาสู่ หน้าที่ 2 ของ Real Trend นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่ เราใช้งานแล้วแหละ ก็คือมีอยู่ 3 ตุ่มเอ้ยไม่ใช่ 3 ตุ่ม มีอยู่ 9 ตุ่ม นับยังไง 3 มีอยู่ 9 ตุ่มนะครับ ตามหัวข้อที่ เขารวบรวมไว้ให้ ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวของ โลกโซเชียลที่เขาพูดถึงกันนะ ก็ เราไปดูแถบข้างบนก่อน แถบข้างบนก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีหน้านี่ Facebook ของผมเอง แล้วก็เขาสามารถให้เราเลือกแก้ไขความสนใจได้นะ ณ เวลานี้ Real Trend เลือกได้อยู่ 3 หัวข้อใหญ่ๆ ซึ่งหัวข้อทั้งหมดก็จะมีตามนี้เลยคริปโตเคอเรนซีคอเกมโปรโมชั่นเลขเด็ดโควิดดวงชะตา มุกมีมเด็ด เอ้ย มุกมีมติดเทรนเด็ดมาจากไหน ข่าวเป็นกระแสคำยอดนิยม ซึ่งผมเลือก 3 อันนี้ปึ๊บผมสนใจ เพราะว่าผมจะเอาไปทำคอนเทนต์ แล้วก็เอาไว้อ่าน แก้เครียดอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้ที่เราเลือกเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตัว มันจะมาอยู่ 3 อันแรก ที่เหลือมันก็จะเรียงไล่ๆกันมา งั้นเดี๋ยวผมลองไปดูอันนี้ก่อนดีกว่า รวมมุก เราคนตลกเราต้องไปหามุกมาเล่นนะฮะ รวมมุก รวมมีม แคปชั่นติดเทรนด์ไม่ต้องคิดอะไรมาก กดปักเข้าไปเลย มันก็จะพาเรามาหน้ารวมมุกนี่ มีแก๊กการ์ตูนด้วย มีของนี่ TikTok ก็โผล่มานี้ ก็อย่างที่บอกนะฮะ ผมเข้ามาใน Real Trend เนี่ย เหมือนผมเล่น เขาเรียกว่าอะไร เล่นหลายๆแพลตฟอร์มในเวลาเดียวกัน ซึ่งถ้าผมไม่ได้เข้ามา Real Trend ผมก็จะไม่เห็นเจ้าลูฟี่ใน TikTok ผมจะเห็นลูฟี่ใน TikTok ได้ ผมต้องออกแอปที่เข้าอยู่ แล้วก็เข้าไปดู TikTok ถึงจะเห็น อันนี้คือความเจ๋งของ Real Trend นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูข้างบนก่อน ก็อันนี้ก็เป็นคอลัมน์ที่เราเลือกเข้ามานะฮะ ชื่อคอลัมน์ ข้างบนนี้ก็จะเลือกได้ว่าทั้งหมดไหม อันนี้ก็คือทั้งหมดที่อยู่ในคอลัมน์นี้ ซึ่งเดี๋ยวเราลองไปดูมุกเสี่ยว มุกเสี่ยวยังไม่มีข้อมูล มีมเด็ด มีมเด็ดก็จะเป็นภาพการ์ตูน blah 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 อะไรก็ว่าไป ซึ่งเกี่ยวข้องกับคำที่เขาพูดถึงนะ แคปชั่นโดนๆ แคปชั่นโดนๆ ตอนนี้มีของ Twitter อันเดียว ซึ่งจะบอกว่าไอ้คอลัมน์ที่มันจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ย มันอยู่ณเวลานี้ด้วยนะว่าใน1วันเนี่ยเขาพูดอะไรกัน ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคำคมอะไรพวกเนี้ยยังไม่มี งั้นผมไปที่ทั้งหมดก่อน ปึ๊บกลับมาหน้าทั้งหมดแล้ว อันนี้ก็คือเลือกได้ แล้วก็ในบรรทัดที่2เนี่ยมันก็จะเลือกได้ว่าเราจะดูทั้งหมดเลยไหม หรือเราจะดูที่แบบเฉพาะ Publisher เท่านั้น ตอนนี้ Publisher ยังไม่มี หรือว่าจะดูแค่ในโซเชียล ทีนี้ Channel ที่เลือกเนี่ย ตอนนี้ผมเลือกทั้งหมด หรือว่าเราจะเลือกเฉพาะ Channel Facebook ไหมFacebook เขาพูดอะไร นี่ก็คือจะรวมทุกเพจใน Facebook เลยนะ ที่พูดใน Facebook คือรวมมาทั้งหมดเลยนะ หรือว่าเอา Twitter อะใน Twitter นี่ก็คือทั้งหมดใน Twitter นะ แน่นอนว่าผมเป็นคนขี้เกียจ ผมก็จะดูทีเดียว พร้อมๆกัน ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกนะ เหมือนมีงอกอยู่ 10 คน ดูแต่ละ Channel งอก Facebook งอก Twitter งอก YouTube งอก IG งอกพันทิปอะไรก็ว่าไป แต่ความเป็นจริงแล้วผมดูแค่ใน Real 10 ที่เดียวเลย นะประหยัดเวลาโคตรๆเลย แล้วก็เราเลือกได้ว่าจะดูแบบ ตั้งแต่วันเนี้ยเขาพูดถึงอะไรหรือว่าใน 3 วันเนี้ยเขาพูดอะไรเราเลือกได้ มันมี 1 วัน 3 วัน 7 วัน อ่ะสมมติว่าผมสนใจอยากเข้าไปดูเนี่ย ผมก็คลิกเข้าไป Real Trend ก็จะพาผมไปหน้า One Piece ว้าย นี่ไง มันก็จะพาเรามาดูได้ทันทีเลยนะ อันนี้ อย่างที่ผมบอกว่ามันดูได้ทั้งเดสก์ท็อปแล้วก็มือถือ ซึ่งมันใช้เวลาในการแบบ พาเรามาเนี่ยแป๊บเดียวเอง ทีนี้เดี๋ยวผมลองไปดู 3 วันก่อนหน้านี้ปึ้ม อ๋อมีอันแรกเลย Mint Movie อ้าว มาอีกแล้ว เอ้ย เห็นไหมทุกคนเริ่มเห็นอะไรที่มันซ้ำๆกันไหม สิ่งแรกที่ผมเห็นเนี่ย จากการสมมุติเราจะทำคอนเทนต์เนี่ย กวาดสายตาแป๊บเดียวผมรู้ละ เฮ้ย แม่งต้องมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ Spider-Man No Way Home แน่เลย นี่ รูปเขาเริ่มเยอะ ที่นับคร่าวๆนะก็คือ 1 2 3 4 แค่นี้เราก็รู้แล้วป่ะ ว่าตอนนี้เขาพูดถึง เรื่อง Spider-Man เยอะ 5 อะไรเกิดขึ้นอ่ะสมมติผมลอง คลิกเข้าไปนี่เลย ก็ Real Trend ก็จะพาเรามาที่หน้า Facebook ของเพจ Marvel Thailand Fan Page เขาพูดว่าภาพ Spider-Man แบบ Official จาก Sony Picture เป็นภาพที่ Spider-Man 3 เวอร์ชัน โทบี้ แอนดรูว์ การ์ฟิลด์แล้วก็ทอมเขามาชี้กันเกิดอะไรขึ้น เออ มันก็น่าติดตามอีก สมมติในไหนอะ ในนี่ Andrew Garfield TH ในทวิตเตอร์เขาบอกในที่สุดเราก็เห็นภาพมีใน Spider-Man No Way Home จะลงแพลตฟอร์มดิจิตอล Apple Prime วันที่ 22 มีนา มีแผ่น 4K UHD and Blu-ray วันที่ 12 เมษายนนี้ ช่องทางสำหรับ Pre-order สามารถสั่งได้ที่เว็บนี้ปึ๊บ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 ใครสนใจก็ไปสั่งนะ จากที่ผมดูนะ ถ้าสมมุติผมเป็น Content Creator นะ ผมก็อาจจะหยิบเรื่องนี้ว่าเอ้ยภาพนี้มันคือภาพ จริงๆ มันคือภาพในแอนิเมชันของ Spider-Man ที่Spider-Man ทั้ง3 Multiverse เนี่ยเขามาเจอกัน ซึ่งมันก็จะ สอดคล้องกับตัว Spider-Man No Way Home ซึ่งก็เอามาเล่นกัน หรือถ้าสมมุติเป็น คนขายของเนี่ย เห็นแคมเปญเนี้ยอาจจะ เอาอะไรไปหุ้มที่เป็นรูป Spider-Man ซื้อ 1 ได้ถึง 3 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน work ไม่ work หรือเปล่า ผมแค่ยกตัวอย่างนะ ซึ่ง ตอนนี้มันเป็นกระแสไง สมมุติเราก็เอาแฮชแท็กเนี้ยไปใช้ มันมีโอกาสที่คนเขาจะ search คำนี้แล้วมันจะเจอโฆษณาหรือเจอคอนเทนต์ของเรา นี่คือใช้เวลาไม่นานเลย ผมรู้เลยว่าตอนนี้ รูปของ <laughs> ลิ้นพันกัน รูปของ Spider-Man 3 คนนี้เป็นกระแส แล้วก็ Spider-Man No Way Home นี่ก็กำลัง เป็นติดเทรนด์อยู่ ซึ่งมันก็ ใช้งานง่ายอ่ะใครๆก็ใช้ได้เลย สมมติว่า มันมีแค่เรื่องนี้เหรองอกมันมีแค่เรื่องดูเทรนด์เหรอนี่ ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งของ Real Trend คือรวมดิวของมันต้องมี ปุ๊บเข้าให้เป็นไง เปิดมาปุ๊บมันจะมีคนแบบประเภทหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ประเภทหนึ่งประเภทผมอ่ะบางทีเราก็ไม่รู้เราจะซื้ออะไรหรอกเราไม่รู้เราอยากได้อะไรหรอกถ้าเรารู้ว่าเราอยากได้อะไรเราจะเข้า Google แล้วเรา search ถ้าสมมติผมเข้ามาที่คอลัมน์เนี้ยไอ้รวมดีลเนี่ยมันเหมือนผมเข้ามาดูณเวลานี้แม่งมีอะไรลดมั่ง สมมตินี่ผมเจอเลย ปั่นโปรคือรวมโปร iPhone ลดแบบสถาน แบบเดียวคลิกปุ๊บเข้าไปนี่ไงปั่นโปรมันก็จะพาเราเข้ามาดูเลย ไม่ได้ซับซ้อนเลยเนี่ยเซเว่นลดลอรี่เอ32 บาทหรือ20 บาท ก็รู้อีก กำจัดขน นี่รู้เลย Swensen's 1แถม1คือณเวลาตอนนี้รู้เลยหิวปุ๊บสั่ง Swensen's ได้เลย ได้โปรเลยบอกเฮ้ยพี่ผมเจอมาเนี่ย นี่1แถม1โฆษณาวัสันขายของ เห็นไหมว่ามันไม่ได้มีแค่เราไปอ่านเสพข่าวทั่วไปหรือจะดูเพื่อความบันเทิงมันสามารถทำให้เราได้ช้อปปิ้ง ได้รวดเร็วได้รู้โปรซึ่งอยากจะบอกว่า จากที่ผม เคยสัมผัสคนที่ทำ digital marketing มันเป็นโอกาสดีมากเลยนะ ที่เราจะเอาโฆษณาเรามาอยู่ในเนี้ย คือคนแม่ง ตั้งใจมากรีดกายอ่ะเฮ้ยซื้อ กดเข้าไปเจอโดนซื้อ แล้วเราที่เป็น user เราก็ได้ประโยชน์แล้วก็ได้เห็นว่าอ๋อนี่นี่พิซซ่านี่โอ้กำลังหิวเลยสั่งพิซซ่าได้เลยซึ่งแน่นอนผมว่าสาวๆกับสายช้อปปิ้งเนี่ยน่าจะชอบไปดูอีกสักคอลัมน์หนึ่งดีกว่า นี่เลยเอาที่เรื่องที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะขาดไม่ได้ของคนไทย <laughs> คือ สองเรื่องนี้เลยเลขเด็ด กับดูดวง ผมขอดูดวงเลยแล้วกันผมไม่ค่อยซื้อหวยไม่ค่อยเป็น ปั๊บเข้าให้ แล้วก็นี่ดวงประจำวันจาก IG เลยลองเข้าไปอ่านหน่อยซิ อ้าวเอ้ยเข้าไปอ่านหน่อย ดวงประจำวัน 25 กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้เองวันที่ถ่ายคลิป คือผมเป็นคนเกิดวันศุกร์นะฮะรับฟังคำแนะนำของคนอื่นไว้บ้างครับจะรับฟัง ระวังเกิดศัตรูจากเหตุเล็กเหตุน้อยได้รับของฝากเป็นของขวัญใครจะฝากฝากมาได้เลยนะนี่จาก IG Daily New เป็นไงก็ดูดวงก็ได้ไปอีก ก็ดูดวงได้ไหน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 ก็มาเรื่องดวงเนี่ยลองแวะไปยอดนิยมของคนไทยหน่อย เลขเด็ดเลขเด็ดเลขเด็ด นี่มาแล้ว สาย เขาเรียกว่าอะไรอะสายมูเตลูสายเสี่ยงโชค นี่มาเลยรัฐบาล วันที่103 65 เลข3นำ นี่เขาบอก3 3 4 3 8 3 9 เม็ดเดียว35 735 เจฟฟองเบียร์ add ไลน์ซื้อได้ด้วยนะ แต่ก็ไม่สนับสนุนนะ <laughs> การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ก็จะเป็นเรื่องหวยอะไรก็ว่าไป เรื่องความเชื่ออันนี้ก็จะมูเตลูหน่อย และนี่ก็คือการใช้งาน ทั้งหมดของ Real 10 นะฮะ ซึ่งมันใช้งานง่าย ซึ่งผมมองว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขา เล็งเห็นแหละว่าแค่เราอ่านดูข้อมูลที่ scroll ดูเนี่ย มันก็เยอะพอสมควรแล้ว เขาก็เลยพยายามลดตุ่มลดปุ่มอะไรให้เราใช้ง่ายนะครับ อันนี้ความน่ารักของ ทางผู้พัฒนานะ เพราะว่าแค่ใช้สายตาอ่านหนังสือนี่มันก็จะเบลอแล้ว ก็เลยออกแบบเว็บไซต์เนี่ยให้มันใช้ง่าย แล้วก็อยากจะบอกว่าไอเนี่ยมันดูในมือถือก็ได้ ซึ่งอันนี้เป็น trick ละกัน เมื่อเราเข้าไปเว็บไหนแล้ว จะรู้ได้ไงว่ามันเป็น mobile friendly นี่ทำอย่างนี้เลย รูดอย่างนี้เลย รูด ถ้ามันย่อ แบบนี้ได้ตามสัดส่วนนี้ได้แล้วตัวหนังสือไม่เพี้ยน ทุกอย่างอยู่ในคอลัมน์ที่ถูกต้อง อันนี้แสดงได้เลยว่าเว็บเขาออกแบบมาดี และมันก็รองรับ mobile เขาเรียกว่าเว็บไซต์แบบ friendly อ่ะ friendly อ่ะมัน friendly นะจ๊ะ ไม่ยากเลย แล้วก็ อันนี้บอกเลยถ้าสมมุติผู้ประกอบการคนใดที่เว็บคุณยังทำแบบนี้ไม่ได้นะ รีบเลยนะ รีบไปทำเว็บใหม่ <laughs> มันสำคัญมากเลยในสิ่งแรกในการทำ digital marketing เนี่ยจำไว้เลยนะ อันนี้ผมก็จำเข้ามานะ คือเขาเรียกว่าอะไร digital marketing สิ่งแรกที่ต้องนึกถึงก็คือ Mobile First นี่แบบนี้ Mobile First มันจะต้องรูดแล้ว แบบนี้ได้ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วกัน เป็นยังไงบ้างครับ หน้าตาของ Real 10 สวยไหม ใช้ง่ายป่ะ คือมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย login แล้วก็เลือกเลย 9 ตุ่มนะ อยากดูเรื่องไหน ก็รูดดู อ้าว ก็พี่อยู่ข้างนอกพี่ไม่ได้ใช้คอมดู เฮ้ย จะบอกว่ามันเข้าในมือถือก็ได้ มันสามารถดูเนื้อหาทุกอย่างได้ในมือถือ คือข้อดีที่มันไม่ใช่แอปเนี่ยคือผมไม่จำเป็นต้องมานั่งดาวน์โหลด แอปพลิเคชันเข้ามาในเครื่อง คือไม่ต้องมีทรัพยากรอะไรที่มันต้องหนักเครื่องไง ก็คือผมก็เข้าเบราว์เซอร์แล้วก็เข้า Real 10 เนี่ย ก็สามารถใช้ได้เลย แล้วก็สามารถเข้าเครื่องไหนก็ได้ เข้าเครื่องเพื่อนก็ได้ ขอยืมดูก็ได้ ก็สรุปโดยรวมแล้ว เท่าที่ผมใช้มาก็ผมรู้สึก happy นะ คือ แม่งใช้ง่าย หน้าตาดีดูแบบ ใช้แล้ว smart keep cool มากเลย ด้วยสีด้วยอะไรผมว่า เขาคิดมาดีอะทำให้เรารู้สึกแบบโอ้เราดู Real Trend แล้วเราจะดู keep cool ขึ้นมาทันที แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันประหยัดเวลาในการทำคอนเทนต์ของเรา เวลาเราคิดคอนเทนต์เนี้ยเราแค่ไปดูว่ากระแสเขาพูดอะไร แล้วค่อยไปเจาะลึกอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งผมรอรถไฟหรือว่ารอรถเมล์อย่างเงี้ย ก็ดูไปเรื่อยๆได้เพลินๆเพลินๆดี อยากดูอะไรก็แค่คลิกเข้าไป ก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่ต้องโหลดอะไรให้มันซับซ้อนวุ่นวายยุ่งยาก เข้า Google พิมพ์ 10.realsmart.co.th เจอเลย ก็เข้าไปเล่นได้ ก็ยังไงแล้วก็ลองเข้าไปเล่นดู ลองเข้าไปศึกษาดูว่าเราจะสามารถใช้ประโยชน์อะไรจาก Real 10 ได้ หรือว่าจะใช้ Real 10 ทำอะไรนะ ซึ่ง อย่าลืมว่าแพลตฟอร์มนี้ ฟรี และดี และเป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนาโดยคนไทยโดยบริษัท Real Smart เขาไม่ได้พัฒนาแค่ตัวแพลตฟอร์มนะ เขาพัฒนาตัว AI ที่ชื่อว่า Social Listening นี้ด้วยที่มันทำงานร่วมกันสำหรับใครที่ยังไม่มีลิงก์ตัว 10.realsmart.co.th นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description ของคลิปนี้ แล้วถ้าใครใช้แล้วเป็นยังไงประสบการณ์ที่ใช้ Real 10 เป็นยังไงลองมาแชร์กันดู แล้วก็คุณใช้ทำอะไรก็ลองมาบอกเล่ากันดูเผื่อจะเป็นข้อมูลให้คนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ได้เอาไปต่อยอดดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ไว้ที่ช่องลองไม้ด้วยนะครับเผื่อผมมีคลิปใหม่หรือว่าไปเจออะไรเจ๋งๆมา นอกจากเรื่องแบตนะ รักษา สุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเอง take care ครับ บ๊ายบายสวัสดี สวัสดีครับ